ขณะนี้ได้เกิดไฟไหม้นะครับบริเวณอาคารสวทนะครับชั้นสองห้องปหนึ่งทับสองครับขณะนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับบริเวณชั้นสองห้องปหนึ่งทับสองครับเราจะทำให้คณะครูนะครับลดจำนวนนักเรียนนะครับแล้วก็ลงมาณจุดบริเวณบริเวณปกครอง ให้นักเรียนนะครับมาตรงจุดที่นักเรียนเข้าแถวในตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาไปถึงคณะครูแล้วก็คณะโรงเรียนรับถึงนะครับขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับบริเวณชั้นสองอาคารสวทนะครับ ห้องปหนึ่งทับสองครับให้คณะครูนะครับและคณะเรียนนะครับลงมาบริเวณจุดรวมพลนะครับบริเวณชั้นสองให้นักเรียนนะครับเข้าแถวของที่นักเรียนเข้าแถวตอนเช้า แล้วก็มาไปถึงคณะครูแล้วก็นักเรียนลงมานักเรียนนะครับขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับบริเวณ อาคารสวทชั้นสองปหนึ่งทับสอง ให้คณะครูนะครับพาเด็กนักเรียนนะครับ ลงมาบริเวณจุดรวมพลหน้าเสาธงและเวลานี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เช็คยอดแล้วก็ได้รายงานตัวให้กับผู้บริหารนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว นะครับ รบกวนประสานกับครูพยานะครับ ครูพยาบาลอาคารสวทนะครับเนื่องจากเด็กนักเรียนชั้นป .หก ทับสามนะครับติดค้างบนอาคารเรียนหนึ่งคนนะครับ ครูพยากับครู
โอเคโอเค เป็นยังไงจะลงเหรอ เป็นยังไง ฮะเดินไหวไหม ยังมีชีพจรไหม
อ่าในขณะเดียวกันครับอ่ะผู้อำนวยการครับ
เอาไปนี่เลยเลย ทำหน้าที่ทำหน้าที่ หน้าที่ครับ ห้องห้องครับ ห้องห้องเลย ดีนะไม่ใช่สอง
ก็จะกลับมารายงานเพราะว่าทีมนี้ได้ทำการดับไฟ แต่ตอนนี้ซึ่งสถานการณ์เนี่ยถ้ามันเป็นแบบลักษณะควบคุมเหตุได้ก็คือจบตรงนี้ได้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าควบคุมเหตุไม่ได้หรือในขณะที่เกิดเหตุนั้นควรจะต้องแจ้งไปยังหน่วยงานภายนอกครับดังนั้นประเมินแล้วดับได้หรือไม่ได้ครับ นี่คือได้
ไหนไหน
อ่ะ อ่ะ อันไหนห้องคุณครู เด็กคุณครูหายต้องหาในห้องก่อนเร็ว
โฟกัส
เจอหรือยังเจอหรือยัง
เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับมามามา
โฟกัสเดินไหวไหม
ไหมไม่ไหว
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นรองเท้า เดินไม่ได้เลยใช่ไหม
เอาไป
โอ้เด็กหมดสติค่ะเด็กหมดสติ
เด็ก
ครับเดี๋ยวเรารีบพาเขาลงไปข้างล่างกัน
แสดงนี้
น้องเด็กลงมา
พยาบาลครับพยาบาลครับหาพื้นที่เลยครับตรงไหนครับหาพื้นที่เลย หาพื้นที่เลยครับตรงไหนดีครับเคลียร์พื้นที่ครับพยาบาลครับ เอาน้องออกจากเก้าอี้ครับจับยกยังไงครับอ้าวไอ้น้องนอนราบบนกับพื้น อ่าพยาบาลเข้าครับโอเคครับ อ่าผู้บริการผู้บริการรอครับถอยออกไปสองก้าวครับทีมค้นหาที่ไปช่วยมาตะกี้มารายงานเลยครับทีมค้นหาที่ไปช่วยที่มารายงานเลยครับ รายงานเลยครับ
ช่วยดิช่วยดิมันเป็นลมทำยังไงเออมันเป็นลมมันหมดสติ
เอาละเราทราบเขาแล้วว่าเขาหมดสติไม่รู้ตัวดังนั้นเราต้องเป็นห่วงคนของเราไว้เหมือนกันครับอ่ะทั้งสามท่านมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
ครับ พื้นไหนไปพื้นไหน
เอาละทั้งสามท่านเหนื่อยจากการช่วยแล้ว
คุณเราเข้าไปรายงาน
แยกไปด้านข้างก่อนครับอ่าจะได้มีพื้นที่โล่งๆในการหายใจได้อ่า เอาละนะครับทีมพยาบาลครับหนึ่งคนครับประเมินแล้ว